สวัสดีครับ วันนี้ช่องพากินพาเที่ยวเราจะมาทำเมนู ชาเขียวมะนาวโซดานะครับผม ก่อนอื่นเลย นี่น้ำมะนาว 25 ml นี่ผงชาเขียว ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็ ใส่น้ำร้อนครับลงไป คนให้เข้ากันนะครับผม ผสมให้เข้ากัน ก็ได้น้ำชาเขียวแล้ว เราก็เทใส่แก้ว ประมาณ 120 ml นะครับ ได้น้ำชาเขียวแล้ว เทน้ำมะนาวลงไปนะครับ ใส่น้ำมะนาว 25 ml แล้วก็ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ปลายช้อนชานะ แค่ปลายช้อนชานะครับ ผมอย่าใส่เยอะนะครับ พอประมาณ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำชาเรานะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับผม 6 ช้อนชา ใส่น้ำตาลทราย 6 ช้อนชา เรียบร้อย คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆครับ คนให้เข้ากัน โอเค ได้ที่แล้ว เอาแก้ว 22 ออนซ์ออกมานะครับผม ใส่น้ำชาลงไปก้นแก้ว แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ เต็มแก้ว 22 ออนซ์เรา โอเค ต่อไปก็ ใส่น้ำโซดานะครับ ใส่น้ำโซดาไปให้เต็มแก้ว แล้วก็ปิดฝา เป็นอัน แล้วก็เติมโซดาอีกนิดหน่อยนะครับผมให้ล้นๆขึ้นมานิดนึงก็ได้ครับหรือเต็มเลยก็ได้ครับแล้วแต่ความ พอใจของ ท่านนะครับผม เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผมชาเขียวมะนาวโซดาของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับผม นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจบคลิปก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม